เอายัง
เอาเลยครับ
นี่ครับคือข้าวเจ้ามะลิร้อยห้าผมใช้อะไรนะ
อาดีสอง
อาร์ดี
สอง
สองห้าห้าหนึ่ง
นะครับ
นี่ครับผลผลิตของผมที่ได้เพิ่มเพิ่มมาจากปีที่แล้ว ปีนี้ผมปลื้มใจมาก และดีใจมากครับที่ว่าผมได้ใช้
อาร์ ดีสองห้า
ไอ้อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นจริงๆอ่า
ครับจากไร่หนึ่ง สามไอ้สี่สิบถัง
อ่า
ตอนนี้ไร่หนึ่งตกร้อยถัง
อ่า เนี่ย ประมาณโอ้หกหกสิบเลยเนาะขึ้นขึ้นไปหกสิบเลยเนาะ
ครับหกสิบถัง แน่นอนเลยปีนี้
โอ้สุดยอดแล้ว <laughs> โอ้โห
ปลอดภัยด้วยเนาะ
ครับสารสารตัวนี้ปลอดภัยกินไม่ต้องกลัวมีสารพิษ
อ่า
ไม่มีสารพิษตกค้าง
ครับสารเนี่ยปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
<laughs> โอเค
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้เรา
ต้อง
สวัสดี
มา
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับเรา
ค่ะ
ะ
มาติดตาม ชาวเกษตรกรผู้ทำนานะครับว่าหลังจากใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแล้วเป็นยังไง
ตรงนี้นะคะ
นะครับอ่ะช่วยช่วยบอกชื่อที่อยู่หน่อยครับ
ครับผม สมชายบ้านในโนนตาล
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้ผมทำนาแปลงนี้
อ่า
ผมใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าศูนย์
สองห้าห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
เออสองห้าห้าหนึ่งเพราะว่านาแปลงนี้ผมไม่เคยได้ข้าวผมลองมาใช้ตัวนี้
อ่า ครับ
โอเคมากครับผมผลิตอกข้าวสมบูรณ์
อ่า
เม็ดใหญ่
อ่า
สมบูรณ์ทุกเม็ดเลยครับ
อ่าเนี่ยยืนยันเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ว่าเราใช้แล้ว
ครับ
ใช้แล้วได้ผลผลิตดีมาก
ครับ ผมยืนยันผมการันตีได้เลยครับ
ค่ะ
อ่า
จากนาแปลงนี้ยี่สิบกว่าไร่ผมได้อุ้มเดียว
อ่า
ปีทุกปีแต่ปีนี้ผมมองดูแล้ว หกเจ็ดอุ้มไม่ขาด
อ่า
ค่ะ
รวงรวงข้าวอะไร
เพิ่ม
รวงข้าวสมบูรณ์
โอ้โหเนี่ย สมบูรณ์เนาะเม็ด
ค่ะ
ครับ
เม็ดหนาแน่นทุกทุกทุกเม็ดเลย
ทุกเม็ดทุกเม็ดเลยครับ
อ่าไม่มีรีบเลยนะเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
นะเนาะอืมเนี่ย
กล้ารัน
ค่ะ
กล้ากล้าให้ดูได้เลยครับ
ครับนี่
ค่ะ เนี่ย
ข้าวหนักเหรอคะ
ข้าว
ข้าวหนักข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวนะครับฝั่งนู้นเป็นข้าวเจ้า
อืม
ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้านะคะ
อืมนี่
ที่ทำนาทั้งหมดกี่กี่กี่ไร่คะเนี่ยพี่
ทั้งหมดปีนี้ผมทำเจ็ดสิบกว่าไร่
เจ็ดสิบกว่าไร่อ๋อ
โอ้เจ็ดสิบกว่าไร่ค่ะ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อ๋อ
เพิ่มขึ้นนะครับปีนี้
นี่นี่เป็นแปลงแปลงทดลอง
ครับอันนี้เป็นแปลงที่ผมทดลองเพราะปีกายผมไม่ได้ใช้แต่ปีนี้ผมใช้แล้วมันมันได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ว่า อ่า เต็มไม่เต็มหน่วยอ๋อ
ครับรวงก็เต็มที่
ครับ
ค่ะ
เต็มเต็ม
เม็ด เม็ดเต็มสมบูรณ์
อ่า
ค่ะ
อืม หลังหลังหลังจากใช้ตัวนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันประหยัดต้นทุนไหม
รู้สึกว่าเมื่อตอนที่เมื่อก่อนผมใช้คือผมใช้ปุ๋ยต้นทุนมันสูงแต่ผมใช้ตัวนี้
อ่า
มามาเสริม
อ่า
ต้นทุนผมประหยัดลงมาเยอะมากเลยครับ
เหลือยังไม่เยอะมากเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า เห็น
คือหนึ่งที่ผมใช้เริ่มแรก
ครับ
ตอนกำลังจะตั้งท้องผมฉีดหนหนึ่งตอนนี้ผมใช้ใช้สองหน
อ่า อ่า
ค่ะ
แต่พอเริ่มจะออกรวงปลายสักหน่อยหนึ่งผมไปฉีดอีกหนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ป้องกันแมลงดีไหมคะ
อ่า
ครับดีครับเพราะว่าแมลงก็ไม่มีกวนเพี้ยก็ไม่ลง
ค่ะไม่มีเพลี้ย ค่ะค่ะ
อ่านี่
ได้ผลผลิตเต็มที่เลยนะ
ครับ
อ่า
คะ
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ทำปุ๊บข้าวมันจะเป็นโรค
อ๋อ
อ่า
ใบจะแห้งแต่ว่าใช้ตัวนี้เราใบโรคใบแห้งจะไม่ไม่เกิด
อ่า
แล้วต้นข้าวก็งา
อืมต้นข้าวแ
ครับ
มมากนะคะ
ข็งแรง
งามอยู่ครับแข็งแรงอยู่
เนาะ
ค่ะ
อ่า
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าข้าวมันง่อมละ
<laughs> นี่ขนาดงอมแล้วยังยังตั้งอยู่เลยเห็นไหม
ครับผม
ค่ะยังตั้งอยู่
เออนี่ นี่
ค่ะ
นี่ยังมันจะทำให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
ค่ะ
รวงก็จะได้เต็มเต็ม
รวงสมบูรณ์ครับเม็ดจะไม่มีเม็ดลีบเลย
ครับ ไม่มีเม็ดลีบ
ค่ะ
อืมใช่
เลยดูได้เลยเนี่ยนี่สมบูรณ์มาก
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้พอดีพี่เขามาจากสตูลเขาอยากมาเห็น
อืม
โอ้
มาเห็น
ผลผลิต
ครับ
ผลผลิตว่าหลังจากใช้
ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแล้วมัน มีประสิทธิภาพอย่างไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่านี่กล้าการันกล้าการันตี
กาการันตีเลยครับ
ค่ะ
อ่าว่า
ค่ะ
เออใช้
รวงของเขานี่สมบูรณ์มาก
อืม
นี่
นี่
เมื่อก่อนนี้ไม่อย่างนี้
อ๋อนี่
อ๋อ ค่ะ
อืมเนี่ย
เม็ดสวยเม็ด
ที่
เนี่ยค่ะเม็ดสวย
เม็ดสวยมาก
เม็ด
เม็ดหนักด้วยนะคะ
แล้วแล้วเมื่อ
อ่า
ค่ะ
ก่อนแล้วมาทุกปีปีเนี้ย
โอ้แน่นแน่นแน่น
อ่า
ปีนี้เป็นนานาทุกคนอ่ะจะเป็นเม็ดลาย
อืม
แต่ของผมจะไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เป็นเลยเนี่ยสวยมากเม็ดสวยมาก
ครับเม็ดจะลายครับ
ค่ะ
สวย
นะอืม
เม็ดสวยจริงๆค่ะ
เม็ดจะด่างจะลายเดี๋ยวจะดูผลมันไม่มีให้เห็นแล้วนะ
อืม อืม อืม
อ๋อ อันนี้มัน
สวยเม็ดหนัก
ได้สมบูรณ์เต็มที่นะคะ
ครับสมบูรณ์เต็มที่
ว่า
ค่ะ
ถ้าข้าวเจ้าก็ดูด้านนู้นครับเพราะว่านู้นก็สมบูรณ์มากเลย
ค่ะสมบูรณ์โอ้เหลืองเต็มไปหมดเลย
อืม
เหลือง
ได้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ถ่ายตรงนี้หน่อยนี่ข้าวเจ้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
ฝั่งนู้นนะครับข้าวเจ้าเนี่ยครับ
โอ้
ข้าวเจ้าโอ้ยนี่รวงเต็ม
นี่ครับ
อ่า
รวงเต็มรวงใหญ่
ใหญ่
เม็ดโตสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
สวย
สวยสวยสวย
ค่ะ
ข้าวสวยเหลือง
ข้าวได้ผลผลิตดีขึ้น
ในผล
เห็นพี่ใช้ก็เลย
ครับ อืม
มาติดตามผลที่
อ๋อ
พี่ได้ใช้ลงไปพอดีได้โอกาสพี่เขาอยากมาเห็นผลผลิตที่พี่ใช้ด้วย
อ๋อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นละ นี่ครับที่ส่วนมากมันจะเป็นเม็ดด่างแบบนี้
อืม
ถ้า เนี่ย
อืม
คือถ้าไม่ได้ใช้เมื่อก่อนนี้จะเป็นเม็ดด่างแบบนี้
อืม
นี่
อ๋อค่ะ มันจะฝ่อใช่ไหมคะ
มัน ครับมันจะฝ่อ
โอ้ดำๆใช่ไหมคะ
มันจะฝ่อมันจะไม่เต็มเม็ด
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ผมมาใช้ตัวนี้แล้ว โรคพวกนี้จะหายไปเลย
อืม
คือไอ้ส่วนที่มีก็คือจะมีน้อยที่สุดคือ
น้อยสุด
บางบางส่วนที่ผมฉีดยาไม่ถึง
อืม
พ่นไอ้ฮอร์โมนไม่ถึง
ก่อนใช้นี่เอาแช่ก่อนหรือเปล่าคะเม็ดข้าวแช่ก่อน
อืม
ผมแช่เม็ดข้าวครับ
ค่ะ
พอพอลงแล้วผมเอาตัวเนี้ยแช่เม็ดข้าวได้คืนเดียวงอก
อ่า
ค่ะ
อ่า
ต้นข้าวแข็งแรงดีมากเลย
น่า
ค่ะต้นข้า
อืม
แค่แค่คืนเดียว
วจะงอกแข็งแรง
ใช่
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แค่คืนเดียวนี่รู้สึกว่าถ้าคืนสองนี่แทบจะหว่านไม่ได้เลย
อ่า
อืมค่ะ
เพราะมันจะจะโตเร็วมากเนาะ
ครับ
จะโตเร็ว
อ่า
ยาวเร็ว
อ่า
ค่ะ
รากข้าวจะออกเร็วมากเลย
ค่ะนี่ต้นข้าวสูงจะเท่าพี่แล้วเนี่ย
โอ้โหท่วมหัวผมเลยลงไปข้างล่าง
<laughs>
<laughs> ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยท่วมเลยนะ
ร่วมเลย
ค่ะ อันนี้ใช้แบบดำนาหรือว่าหว่านคะเนี่ย
นี่หวานครับนาหวาน
อ๋อก็นี่นาหว่านนะคะ
อืมนาวาน
ครับ
ค่ะ
อืม ถ้านาดำเนี่ยใส่ไม่ไหวครับต้นทุน
<laughs> เพราะทำหลายไร่เนาะ
เออ
เจ็ดสิบไร่ก็ทำคนเดียวไม่มีใครจ้างใคร
อ๋อนี่นี่ก็จะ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 เกี่ยวแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยครับรถดังบึ้มบึ้มอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
เริ่ม
เดี๋ยว
รถ
เกี่ยวตรงนู้นลงมา
เดี๋ยวรถเข้ามาเกี่ยว
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
แล้วเนาะ
รถจะเข้ามาเกี่ยวพอดี
อืม
อ๋อ
ดีนะมาเร็วหน่อย
เนี่ย
ค่ะ
<laughs>
ข้าวนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้กขหกใหญ่ครับ
ขอขอหกใหญ่
อืม อันนู้นข้าวเจ้ามะลิร้อยห้า
อืม
ฝั่งนู้นนะครับ
อืมค่ะ
เต็มเม็ดเต็ม
แล้วพี่เป็นยังไงบ้างคะเห็นแล้วผลผลิต
ไม่เห็นเห็นแล้วก็ชื่นใจ
ครับ
<laughs>
คือหนึ่ง
ใจนะครับที่เกษตรกร ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้พวกสารเคมี
ใช่ครับ
แล้ว สารเคมีมันก็มีอันตรายหลายอย่างนะ
อืม เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก่อให้เกิด โรคที่เราคาดไม่ถึง
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วเมื่อมา มาใช้เป็น คือคืออยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยได้ใช้ ในลักษณะที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าที่มันเป็นชีวภาพที่มันปลอดภัยกับชาวนาเองด้วย
อืม
เพราะว่าบางทีเราได้ผลผลิตไปเยอะ
อ่า อืม
จากการใช้สารเคมี
เม็ดเม็ดมันเต็มที่
แต่ว่าต้องมา
อืม
ใหญ่
ต้องมารักษาตัวเองจากการที่ ใช้สารเคมีผลข้างเคียง มันก็ มันก็ทำให้เราเนี่ย สุขภาพร่างกาย ตัวเราแล้วก็คนที่บริโภค ผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้า ทำในลักษณะนี้มันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของ ของอ่าของผลิตภัณฑ์ เพราะว่าอย่างน้อยๆในทุกวันนี้คนหันมานิยม เกี่ยวกับพืชที่ อ่า ปลอดสารเคมี
อืม
นะครับ
แต่ปีหน้าผมจะลองทดลองจะไม่ใช้สารเคมีไอ้คือจะไม่ใช้ปุ๋ยยูเรียไม่ใช้พวกนี้จะลองใช้ตัวนี้ตัวเดียว
อืม อืม
ค่ะ
จะลงจะลองลงพื้นดินก่อนแล้วก็
อ่าใช่
อืม
แล้วก็มาเริ่มต้น
พอเราเอาน้ำเอาน้ำเข้านาเนี่ยเราก็
ค่ะ
ครับ
เราก็เท
ไม่ต้องผมจะเริ่มนาปังนี่แหละ
อ๋อนาปังอ๋อเออเออเอาเลยเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าเสร็จนี้ผมจะลงนาปังแปลงนี้ทั้งทุ่งเลย
เราทดสอบเลย
เอาน้ำเข้านาแล้วก็เท
อ่า
เทอาดีเนี่ยลงในนาน้ำก่อนเลยค่ะ
อื ม
เออ
ปรับสภาพดินค่ะ
ให้ให้น้ำมัน
อืม
ให้มัน
ให้ให้นี่มันไหลตามน้ำเข้าไปเลย <laughs> แล้ว
ค่ะเวลาเวลาสูบน้ำเข้า
อืม
เราก็ไถ
นานะคะ
อืม
เนี่ยมันจะบำรุงดินนะบำรุงดิน
ค่ะ
อืม
ก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยหว่านเนี่ย
ผมจะปีนี้ก็คือจะลองจะทดลองดู
อ่าอ่าเออ
อืม
ค่ะ
เนาะ
จะเริ่มจะไม่ลองใช้พวกสารเคมี
อ่า
ค่ะ มันปลอดภัยกับตัวเองด้วยแล้วก็คนบริโภค
ครับครับ โอ้ดีมากเลย
อืม
ก็ปลอดภัยด้วย
อืมปลอดภัย
อ่า
ค่ะ
ด้วยแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เรา
อ่า
ค่ะ
ราคาก็จะอัพสูงขึ้น
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
จากที่เราเคยขาย
นี่
อืม
แค่ท่านทดลองนะตรงเนี้ย
อ่า
อืม
เท่าที่ผมเกี่ยวไปแล้วถ้าเห็นนะ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างว่าน้อย
อืม
อืม
ผมเกี่ยวไปแล้วนี่รวงข้าวนี่จะโอ้โหข้าวเจ้านี่เป๊บเลย
เออ
อืม
ผมไปให้เขาสีเขาบอกว่าโอ้โหทำข้าวได้อย่างนี้หาที่ไหนได้
อืม
ค่ะ
แบบเนี้ยเราบรรจุภัณฑ์เนี่ยแล้วก็ ขายแบบเป็นสินค้าที่
ครับ
ปลอดสารพิษเนี่ยมันจะได้เพิ่มมูลค่าขึ้นเยอะเลย
ครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ขายผมเก็บของผมไว้อย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ติดเก็บไว้สี่ห้าอุ้ม ประมาณ
อ๋อ
อืม
แปด เก้าตันกว่า
โอ
อ๋อ้ค่ะ
เก็บอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
นี่ก็ต้องเก็บอีก
อืม
ประมาณจริงๆแล้วก็ประมาณสิบกว่าตันเกือบยี่สิบตัน
อันนี้อันนี้ที่นานี่อยู่อำเภออะไรคะเนี่ยอยู่
อืม
ที่นานี้อยู่ไอ้ บ้านในอยู่บ้านอะไรวะเขตนี้เชียงเมือง
ค่ะเขตอำเภอเมือง
ครับเชียงเมืองเขตเมือง
ค่ะ ก็มาดูผลผลิตของคุณสมชายได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ถ้าอยากจะมาดูช่วงนาปังเชิญได้ทุกคนเลยครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
ครับครับ
ค่ะ
เอ่อช่วย
ก็
ค่ะ
งั้นช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยเผื่อเผื่อ
ค่ะบอกเบอร์โทรพี่
อ๋อ
ต้องการ
เลยค่ะ
เบอร์โทรผมถ้าอยากจะจะจะโทร
นะครับ
สนใจ
มาสอบถามเอสอบถามแล้วจะสนใจ
อ่าสอบถาม
อ่า
ศูนย์ศูนย์หกสอง
ครับ
สี่สามเก้า หกหนึ่งหกสามสมชายครับ
อ่า
อ๋อหนองคายครับผม
หนองคาย
นี่จังหวัดหนองคายนะ
จังหวัดหนองคายนะคะ
ครับ ครับ
ขอบพี่งั้นค่ะ
ก็
โอเค งั้นก็ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่
ครับผม
อ่าเผื่อเผื่อเผื่อ
ให้มา
ครับครับ
ชาวจังหวัดหนองคายอยากจะได้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งติดต่ออ่า
ค่ะ
ติดต่ออืมติด
อ่าพี่ไรพร
ติดต่อเอ่อ
อ๋อ
ชื่อกิ่งนะคะ
อ๋ออืม
ค่ะเบอร์โทรนะคะ
อ่า
ศูนย์แปดสี่ สี่ห้าหก สามสามหกสาม ค่ะ
อ่าติดต่อได้เนาะ
ติดต่อได้เลยนะคะ
อ่าเป็นตัวแทนอยู่หนองคายเนาะ
เป็นตัวแทนอยู่หนองคายค่ะ
อ่า อ่านะครับ
ค่ะ
คนดูแล้วชาวสตูลเป็นไงครับ
ค่ะ
มาเห็นแล้ว
อ่า
ก็ก่อนหน้านี้ผมก็เคยเอาไปใช้นะครับ
อ่า
ก็ใช้ยังอ่ายังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ว่าได้มาเห็นผลผลิตอย่างนี้ได้เห็นประสบการณ์จริงๆของคุณพี่เขาเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ
อืม
ดีใจที่เกษตรกรหันมาใช้อาสารที่ปลอดสารเคมีนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้บริษัทกรวันฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยที่ให้ข้อมูล <laughs> ที่สละเวลามา
<laughs> ครับผมครับผม
เอ่อได้มาเห็นผลผลิตกันอย่างนี้เราก็ชื่นใจเนาะ
ครับ
เอ่อเอาขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปเข้าไปเดี๋ยวหนูถามให้
ไม่มีนาข้าวแล้ว
เอา
เอาพี่ เอาไปเสียดายข้าว
ไปไปไปอ่ะเดี๋ยวพายผับหนึ่งก็จะฝากไว้นะอย่าฝากอย่าฝาก